มึงก็รู้ ว่าของสกปรกตายเกิดตายเน่า
เออ ครับ
แต่ว่าทำไมพวกเรายังหลงอยู่อ่ะ
อืม
ยังยึดติดอยู่ในตัวเนี้ย
อืม
เพราะจิต
อ๋อ
เนี่ยไม่เคยอิสระ ออกจากอาสวะพวกนี้ออกจากอารมณ์พวกนี้ได้เลย มันห่อหุ้มไปด้วยอารมณ์พวกนี้
อ๋อแพ้ความคิดแพ้
อย่างหลวงตาเนี่ยเป็นคนราคะจริตกูเคยพูดให้ฟังทำไมกูพูดแต่เรื่องกูเนี่ยมีเมียตั้ง 8-9 คนอันนี้เมียบนดินนะ
อืม
จริงไหมเมียใต้ดินอีกเพียบ
ครับ อืม
มึงรู้จักเมียใต้ดินไหม
รู้จักครับ
เด็กป่า
<laughs>
เห็นไหม
ครับ
เพียบมึงรู้ว่ากูจะเป็นคนราคะขนาดไหน
ครับ
เป็นคนมากๆในกามคุณขนาดไหน
อืม
ทำไมคนคนหนึ่งเห็นอย่างเงี้ยแทนที่จะส่งเสริมหายามาส่งเสริมแต่กลับเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นภัยกับตัวเอง
อืม
นะทำยังไง คือเราหลวงตามองว่ากูจะจมอยู่กูจะเป็นทาสของตัวนี้ตลอด กี่ภพกี่ชาติกันแน่ ถ้ากูไม่แก้ไข
ครับ
เพราะฉะนั้นมีทางเดียวคือจะแก้ไขตัวเองเขาพยายามจะแก้ไขตัวเองเห็นไหมบวชมาใหม่ๆหลวงตาฝึกเนี่ยทำยังไงวิธีที่จะแก้ไขราคะตัวเองได้หนึ่งเห็นไหมเราไม่ส่งเสริมมันคือไม่กินไข่ไม่กินนมไม่ส่งเสริมเลยอดข้าวอดหลับอดนอนและทำความเพียรอย่างหนักเห็นไหม จนวันหนึ่งนะ มันดับสิ้นลง เห็นไหมพอมันดับสิ้นลงเพราะมันทำได้จริงนะ จากราคะเต็มหัวใจกับสูญสิ้นไปแบบขาดสนิทเลยดับสนิทเลยอย่างเงี้ย จนไม่มีความอยากเรื่องนั้นอีกเลยแค่เสี้ยววินาทีแค่วันเดียวเนี่ย จากวันที่18ถึงวันที่19ห่างกันคืนนึงเนี่ย
อ๋อต่างกันเลย
ต่างกันคนละ เปลี่ยนเป็นคนละ พูดง่ายๆหน้ามือกับหลังตีนเลย ไม่รู้จะพูดยังไงฟ้ากับเหวเลย ไม่เคยอีกเลย มันสงบจากอารมณ์พวกนี้แหละความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่สงบไปนั่งหลับตาแล้วทีเนี้ยเนี่ยพอเขาไปถึงที่สุดแต่ต้องอาศัยก่อนอาศัยการปฏิบัติก่อน เหมือนเราจะเดินทางเนี่ยมึงนั่งอยู่เฉยๆมึงไม่เดินทางมันจะถึงปลายทางไหม เหมือนมึงอยากข้ามน้ำอยู่เนี่ยมึงมานั่งอธิษฐานเอาถ้ามึงไม่ลุยน้ำลอยน้ำข้ามเรือไปมึงจะถึงฝั่งไหม
ครับ
เข้าใจไหมมึงคอยนั่งอธิษฐานสวดมนต์พร่ำบ่นอยู่เนี่ย ฮะ เข้าใจไหมอ้อนวอนร้องขออยู่เนี่ยถ้ามึงไม่ลุยน้ำข้ามไปเนี่ยเอาสิ จริงไหมล่ะนี่คือหลักการของศาสนาเราเหมือนหลวงตาเนี่ยถึงพูดว่าทำไมราคะถึงขาดออกจากใจ คนอย่าง เราดีได้ อีกอย่างหนึ่งช่องแปดมาสัมภาษณ์เรื่องทำไมถึงพระทิ้งคิดมึงเชื่อไหมคนคนหนึ่งเนี่ยหยุดคิดได้อะ
อืม
ฮะ ไม่ได้สงสัยเรื่องตัวนี้เลยเฮ้ย คนทั่วไปมันต้องคิดกูก็ว่าคนทั่วไปมันต้องคิดสมัยก่อนกูยิ่งคิดมากกว่าพวกมึงอีก
อืม
กูเป็นนักวางแผนกูเป็นนักการตลาด
อืม นักคิดเลย
นักคิดเลย
<laughs>
อยู่ๆอ้าว ความคิดมันไม่มีเลยเดินทั้งวันก็ไม่มี
อืม หายไปเลย
หายไปเลยเห็นไหม คนอื่นบอกว่าถึงหยุดไม่ได้กูก็ไม่ได้ว่าเขานะเพราะเขาหยุดไม่ได้ เราได้รู้ตัวนี้ไงแต่เราน่ะหยุดได้ เราจะไปโกหกตัวเราเองเห็นอยู่ตรงร่องเต็มหัวใจเราเนี่ยจริงไหม เราจะปฏิเสธตัวตนได้ไหมล่ะเราเป็นอย่างนี้
ครับ
เฮ้ยทำไมกูไม่คิดอะไรเลย เห็นไหมแต่ไม่คิดไม่ใช่ไม่รู้นะ เห็นไหม นี่ คนอื่นพระองค์อื่นหรือ สงฆ์องค์อื่นหรือ พวกนักปฏิบัติธรรมคนอื่นจะพูดยังไงหลวงตาก็อนุโมทนาด้วย
ครับ
แต่พระสิ้นคิดเป็นอย่างนี้นะ อ้าวทำไมมันไม่คิดอะไรเลยมันไม่ปรุงแต่งอะไรเลย เห็นไหม แล้วก็สงบราบคาบจริงๆเห็นไหม งั้นกูจะอยู่ได้หรือเมียกูเนี่ยให้บวช8 เดือนเองนะ
อืม
แต่หลวงตาบวชแค่4 เดือนกับ7 วันเองนะ
ครับ
กับดับสูญสิ้นของราคะเลย เห็นไหม
สิ่งสำคัญก็คือ
เพียงพอแล้วสำหรับตัวเนี้ยห้ลวงตาเนี่ย
โอ
นะแต่หลวงตากับไม่ได้รู้สึกเป็นพระอริยะอะไรกับเขาเลยนะแค่เราทำลายราคะเราเนี่ยเราสงบสุขอย่างตัวเนี้ยเราก็พอใจแล้ว